คุ้มค่าทุกนาทีช่อง3เขามีของดีทุกเวลา นาฬิกาเกินเที่ยงนิดหน่อยเชิญท่านมาย่อยอาหารโภชนา
ทานข้าวกันให้เต็มอิ่มพ่อเป็ดเชิญยิ้มกำลังจะมา เอาตลกมาส่งถึงบ้านหัวเราะกันบานชื่นฉ่ำอุรา
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชโอลีนเลือกอร่อยเลือกโอลีน ชุดชั้นในดรุณีอยากหุ่นสวยหุ่นดีเลือกชุดชั้นในดรุณี โชควิ่งชนคนอมโบตัน IGF-1 เพื่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักสายด่วนโทร 0816657356
ตอนนี้พวกโจรนะครับมันกำลังวางแผนปล้นแบงค์ชาติครับ
ถูกต้อง
ใช่
ปล้นแบงค์ชาติ
เราทำไงดีครับกำลังก็ไม่ได้ส่งมา
เนี่ย1 2 3 4 5 6 5 6แล้ว7 8 9 10 10ไม่เยอะกว่า4ไหม11 12 13 14 15 15
พอแล้วครับท่านรอง
24ฮะ
นี่เราก็ขนมาสักหมื่นก็ได้แต่ต้องเสียเวลานับกันหน่อย เราจะรอให้มันไปปล้นเสร็จก่อนแล้วก็เรานับเสร็จพร้อมกับมันเงี้ยเหรอ
มันก็อยู่ตัวต้องหา แนวร่วมไง
งั้นต้องหากำลังเสริม ท่านรองครับ เมื่อกี้เรานับได้กี่คน
4 คนไง
4 คน
แต่ดูเหมือนมันยังเกินนะแกลองนับดิ
จะเกิดได้ยังไง
อ๋อ1 2 3 4 5 6เฮ้ย
เกิน
แกสองคนเป็นใครเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวใครเนี่ย
บ้าเปล่า
ใครอ่ะ
เฮ้ยแล้วฉันเป็นใครเนี่ย
ใครเนี่ย
นับใหม่นับใหม่นับใหม่
นับดีๆนับดีๆ
มั่วแล้วมั่วแล้วเนี่ยเอาใหม่นับใหม่นะ
ชัวร์เลยนะ
เดี๋ยวนับทางนี้ไปบ้าง1 2ทะลุกี่คน
3 4
ก็4 คน
5 6
เฮ้ยเราสองคนเป็นใครเนี่ย
ใครเนี่ยแกเป็นใครเนี่ย
โอ้ย ทำให้งง
เอายังไง
เรามาด้วยกัน4 คนไอเนี่ยเป็นใคร
อ้าวฉันเอง
เอาโก
อาโกยีไง
เฮ้ยตายแล้วโกนี่โกมายืนนานยังเนี่ย
แหม ยืนนานแล้วครับคุณตำรวจ
เฮ้ย ตายแล้วรู้ทุกเรื่องเลยเนี่ย
ก็ฟังหมดแล้วนี่
นี่รู้ว่า
สองคนสี่หูฟังรู้ทั้งหมดทุกหู
นี่พวกเรารู้ความลับหมดแล้วว่าพวกแกเป็นตำรวจ อยากให้พวกเราช่วยได้ แต่ว่ามีข้อแม้
เดี๋ยวนี่หมายความว่าโกกับเมียเนี่ยจะช่วยพวกเราใช่ไหม
ใช่แต่ว่าพวกแกต้องช่วยฉันด้วยให้พาฉันเนี่ยออกจากที่นี่แล้วปิดคดีที่ฉันไอ้คดี ปาดคอไก่อะ
ไม่เป็นไรถ้าไก่เขาไม่เอาเรื่องแล้วก็ ยกฟ้อง
เราจะไปรู้ได้ไงเราจะไปคุยกับมันรู้เรื่องได้ไงเรา
ไอ้ไก่ไม่เอาเรื่องหรอกแต่เจ้าของไก่เนี่ยพี่แอดคาราบาวเนี่ยนี่ไอ้นี่ตัวเป็นแสนนี่ไปปาดเขามาเนี่ย
ไปปาดไก่พี่แอดคาราบาวเขา
พี่แอดเขาใจดีเขาไม่เอาเรื่องหรอก
คดีแทงหวยฉันด้วยนะ
เราตำรวจไปจับไม่ได้เราไปจับเขาไอ้เจ้าของหวยก็ติดคุก
งั้นเดี๋ยว
สิแต่ว่าไอ้เจ้ามือหวยมันจ้องจะยิงฉันอยู่อะ
โอ้ยทำกลัวไปได้ก็หลบเอาหน่อย
โอ้โหเราก็จะช่วยเขา นึกว่าตำรวจจะปกป้องให้คนหลบ
นึกว่าจะออกความเห็นอะไรช่วย
เอางี้
งั้นต้องช่วยฉัน
ไม่ต้องห่วงเลยโกถ้าโกร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ที่โกขอมาเมื่อกี้ฉันจะจัดการให้แต่ว่าตอนนี้นะพาพวกฉันเนี่ยไปหลบที่ไหนก็ได้ที่มันปลอดภัยเราจะได้ซุ่มจับพวกมันก่อน
ไปบ้านฉันไป
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
บ้านอยู่นี่ไม่ใช่
บ้านอยู่นี่จะไปไหน
อ้าว
พาไปไหนนี่จะพาไปไหน
เราเดิน
บ้านอยู่นี่
นี่
ก็พาไปนู่น
ทำไมสมองเป็นอะไรพักนี้
ไม่รู้เป็นไงเนี่ยเดี๋ยวเอางี้
สมุดคิวอะสมุดคิวอะปล่อยให้มันว่างๆบ้างดิ
โอ้
รับงานทุกวันเบอร์ไปหมดแล้ว
เอางี้พักที่บ้านฉันเดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเมีย
เฮ้ย
ขอบใจ ดีใจอะไรกัน
เลี้ยงเมีย
ขอบใจ
ฉันเลี้ยงเมียฉันไม่ได้เลี้ยงพวกแก ผู้ชายหมาเยอะก็มองหันเลียน
มันเป็นอย่างที่เองบอกจริงเหรอวะ แล้วมันพูดเรื่องอะไรอีก
เฮ้ยจริงอย่างที่เองพูดเหรอวะ
เฮ้ยหวาน เขาก็ซิบข้า
ก็ใช่ไงมันกระซิบหูซ้ายพี่แต่มันทะลุหูขวาข้าได้ยินไง
เฮ้ย แล้วเองได้ยินชัดไหมว่า มันคุยเรื่องอะไรกันต่อวะ
ไม่ชัดอะ
อะไร
ฉันถามว่าเองอะได้ยินชัดไหม
ไม่ชัด ไม่ชัดหมายถึงว่าฉันได้ยินพวกมันคุยกันไม่ชัด แต่มีไอ้คนแปลกหน้ามาร่วมวงสนทนากับมันด้วย แล้วมันก็เข้าไปวางแผนในร้านโกยี
เฮ้ย นี่แสดงว่ามันกำลังสุมหัววางแผนร้าย ถ้าอย่างนั้นพวกเราต้องเสร็จมันแน่ๆเลยดิ
เฮ้ยใจเย็นๆเราไม่เสร็จมันหรอก ไอการวางแผนของพวกมันครั้งนี้นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาเรื่องนี้นะไปบอกพ่อเสือ พอพ่อเสือรู้พ่อเสือก็โกรธ พอพ่อเสือโกรธพ่อเสือก็ต้องฆ่ามันยิงมันปะทะกับมัน แล้วคนที่รอดกลับมาน่ะเราคอยกระทืบซ้ำอีกทีหนึ่ง และทุกสิ่งทุกอย่างความยิ่งใหญ่ก็ต้องเป็นของพวกเรา
หัวเราะอะไรกันนักหนาละเสือเมฆนะ
จะหัวเราะอะไร หัวเราะให้กับชัยชนะสำหรับวันนี้ไง
วันนี้ยังไงเราก็ต้องชนะอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าพ่อเสือก็บอกว่าวันนี้ดาวโจรสว่างไสว และถ้าเราบุกปล้นแบงค์ชาติวันนี้ยังไงเราก็ต้องสำเร็จใช่ไหม
ก็ใช่อะสิ <laughs> แต่บางทีอาจจะมีคนตายก็ได้
คนตายอาจจะเป็นพวกแกก็ได้
มันก็ต้องมีเรื่อง
มีเรื่องอะไรไหม
มีเรื่อง
มีเรื่องไหม
อะไร
จะมีเรื่องอะมันง่ายนิดเดียว แต่พวกแกมั่นใจหรือเปล่าที่จะปะทะตอนนี้
เฮ้ย
นี่เพิ่งออกมาเหรอท่านนั้นเขาฆ่ากันไปนานแล้วเนี่ย
ก็กะให้ตายกันไปข้างนึงก่อน
เฮ้ย
ก็จะออกทำงานใหญ่แล้วมันจะฆ่ากันทำไมเรา เฮ้ยพวกเราเมื่อคนครบอาวุธครบก็เดินทางไว้
เดี๋ยว จะรีบไปไหนล่ะพ่อเสือ
อะไรของมันนะไอ้ปงเหน่ง
ไม่ใช่
เสือเมฆ
ไอ้เมฆ
ฉันมีเรื่องสำคัญที่จะบอกพ่อเสือ เพราะว่าตอนนี้ในซ่องของเราเนี่ย
ซ่องอะไร
ซ่องโจรของเราเนี่ย มีหนอนบ่อนไส้ หรือว่าเกลือเป็นหนอน
เดี๋ยว ถ้าง่วงก็นอนก่อนไหม นี่เขาจะฆ่ากันตายแล้วมึงมาเท้าแขนอย่างนี้เหรอ
ชัดๆเลยพ่อ
อะไร
เกลือ เป็น หนอน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ พี่พูดผิดแล้วไม่ใช่เกลือเป็นหนอน
อะไร
เกลือเป็นผี
เฮ้ยอย่ามัวเล่นตลกกันที่เอ็งพูดเนี่ยหมายความว่าในซ่องโจรของข้านี่มีตำรวจเป็นสายลับเลย
ถูกต้องแล้ว
ตำรวจเป็นสายลับที่ไหนแล้วมีสายลับของตำรวจ
เสือเมฆเสือเมฆพูดจาอะไรระวังหน่อยมีหลักฐานอะไรหรือเปล่า
มีสิพ่อเสือ เพราะฉันสืบรู้มาว่าเมื่อคืนเนี่ย ไอ้สามคนเนี่ยมันไปแอบคุยกับคนแปลกหน้า
ไอ้เมฆมันพูดเป็นความจริงเลยไอ้กิจ
นี่ พ่อจะไปเชื่ออะไรกับมันนะฮะมันอยู่กับร่องกับรอยที่ไหนอะ
และถ้าเกิดฉันไปเอาไอ้คนแปลกหน้ามาได้เนี่ยแกจะว่ายังไง
ถ้าจับได้ว่าพวกฉันเป็นตำรวจฉันขอโทษ
โอ้โห เฮ้ยว่าอะไรแค่นี้ขอโทษเลย
เอาละเอาละข้าก็อยากเห็นไอ้คนแปลกหน้าเหมือนกันว่ามันเป็นใคร
ไหน
ดูซิว่าเจอไอ้คนแปลกหน้าแล้วแกจะว่ายังไง
แล้วไหนเลยคนแปลกหน้า
ไหนคนแปลกหน้า
ก่อนบ่ายคลายเครียด
จับหน้ามันหันมาให้ดูนะ
นี่ไง
มันเป็นใคร
ไอ้นี่แหละ
เอ็งเข้ามาที่นี่เพื่อหวังอะไรและเอ็งมีจุดประสงค์อะไรถึงเข้ามาที่นี่ในที่นี้มีอะไรให้เอ็งต้องเข้ามาเอ็งรู้ไหมว่าเอ็งเข้ามาในนี้เอ็งจะเกิดอะไรอะไรอะไรทั้งหลายแหล่ที่เอ็งเข้ามาเนี่ยมันจะเกิด
ถามที่อันดิ
เอ็งเป็นใครแล้วเข้ามาที่นี่ทำไม
ข้าคือสายลับตำรวจ
เห็นไหม
ไง ข้านึกอยู่แล้ว
บอกมาใครใช้มา
ลูกพี่ข้า
เป็นใครบอกไป
บอกมา
บอกไม่บอกฮะ
อยากตายตรงนี้นะฮะ นั่งลง
แล้วจะดึงเขารู้กันทำไมล่ะ
ชีวิตของแกแหละ เก็บเอาไว้ลอยกระทงเลยน้อง
ช้าตบเลยพี่ตบ
อะไรอะไรลูกเกเก่าเหรอ
ลูกพี่ฉัน ชื่อเสือเมฆ
แล้ว ความจริงก็บอก พอเสือได้ยินไหม มันพูดอยู่ออกดัง ลูกพี่มันคือเสือเมฆ โอ้ยบ้า เสือเมฆค่ะบ้าปะเนี่ย
เฮ้ย
โกหกโกหก
เขาไม่ได้โกหก แล้วไม่ใช่เสือเมฆคนเดียว ยังมี เสือลนเสือหวาน มันกำลังวางแผน ให้พอเสือไปติดกับดักตำรวจขณะที่ออกปล้น
ไอ้ไม่
ไม่จริง ช้าผมถูกใส่ร้าย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอ้ทรยศ
พ่อเสือพ่อเสือพวกฉันถูกใส่ร้ายไอ้พวกเนี้ยเป็นพวกไอ้กิจพวกเนี้ยเป็นพวกไอ้กิจ
พวกเราเห็นนะว่ามันอะ ไปคุยกันใช่ไหม
ใช่
ไอ้
พ่อเสือ
อะไร
พ่อเสือฟังฉันนะ
ทำไมกล้าทรยศข้าแบบนี้
ฉันอยู่กับพ่อเสือตั้งแต่แบบเบาะ ฉันกินอยู่กับพ่อเสือพ่อเสือเป็นเสมือนพ่อของฉัน
ข้าก็
มีนะที่ฉันจะทรยศพ่อเสือ ถ้าพ่อเสือไม่เชื่อแล้วก็ พาแหนมมากินกันเลยไหม
ยังไงพ่อเสือก็ต้องเชื่อเพราะว่าฉันน่ะ แอบได้ยินมันซุบซิบกันอยู่บ่อย
พ่อเสือเชื่อฉันสิไอ้พวกนี้มันเป็นตำรวจ
ข้าน่ารักเองแต่ที่นี่ ชุมโจรของเรามันต้องมีกฎ
ใช่ พวกมันเนี่ยซุบซิบกันมันบอกว่าจะทรยศพ่อเสือก็ว่างั้นน้องก็บอกว่าอย่าเลยพ่อเสือนะเขาเรียกมึงมาก็ว่างั้นนะบอกพ่อเสือก็เรียกมึงมา มึงจะไปทรยศเขาทำไม มันก็บอกไม่ได้หรอกฉันต้องเป็นใหญ่มันก็ว่างั้นนะน้อง
บอกตรงๆพวกฉันไม่เคยซุบซิบกันพวกฉันน่ะเคยกินแต่ซุปไก่
เอาละ กฎมันต้องเป็นไปตามกฎเองต้องตาย
พ่อเสือ
ยังนี่
อะไรนะ
ไอ้พวกเนี้ยมันเหมือนอะไรเล่าชาวนาก็งูเห่าจำได้ไหมเล่าไอ้นิทานที่ว่าชาวนาก็งูเห่าตอนหน้าหนาวอ่ะชาวนาก็ออกไปทำนา นี่ไม่เคยฟังกันที่ท่า
มันต้องเป็นไปตามกฎกฎอะไรพ่อ
จริงแล้วไอ้งูเห่าเนี่ยมันนอนแข็งอยู่
แล้วไงแล้วไง
เรียกเราหนีดีกว่าไหม
เฮ้ย
ชาวนาก็สงสารไง
ไปปล้นตลาดแล้วก็กลับมาฟัง ฉันไม่สนใจความผิดฉันนี่ฉันไม่สนใจให้เรา
เดี๋ยวไม่
ลุย
เป็นไงบ้าง
เป็นไง
ตายเปล่า
นี่ไง
เฮ้ยลากมาแบบนี้เลย
ไปตายข้างนอกก็ดีอยู่แล้ว เฮ้ยนู่นอยู่ตรงนู้นมันก็จะได้กลับบ้านเลย
ไม่ต้องมาโกหก
เอามาลาก
รีบใช่ไหม
ขาฉากที่บ้านล้อหอยเต็ม
เรียบร้อยนะ
เราเนี่ย
ดี ไอ้นั่นนะ
ทำไม
บอกว่าถ้าตายเนี่ยมึงหนีออกไปตายข้างนอก เพราะถ้าตายในนี้มันจะคาฉากมึงต้องนอนจนกว่าเขาจะจบ
นอนนี่
นอนลงไปเนี่ย
คน
นอนไปจะรีบไปไหน
ตายตรงนี้แหละคนที่บ้านจะได้จำได้
เดี๋ยวออเดอร์ไอติมไม่ทัน
ปล่อยไปไปตายนอกเกะกะไป
เดี๋ยวยิง
ไอ้ยิงไปอยู่ ไปละไอ้พอ
เอ้า พ่อเสือ เป็นอะไร
ไปหมดแล้วเหรอ
ไปหมดแล้วครับไปหมดแล้วพ่อเสือครับ
เหรอนี่ ข้าก็ขอขอบใจพวกเองมากนะ
ใช่
ที่ช่วยให้ข้ารอดชีวิต
ชาวนาเขาก็อุ้มงู
เฮ้ย มันตายไปแล้ว
ไม่จบเดี๋ยวจะยิงชาวนาให้ตาย
เรียบร้อยแล้วนะพ่อ
แล้วเราจะเอาไงกันต่อล่ะ
เอายังไงต่ออ๋อต่อไปก็พาพ่อเสือพยัคฆ์เนี่ย กลับไปที่โรงพัก
นี่ ล้อเล่นเรื่อยเลยนะ ล้อเล่นจะมาล้อเล่นอะไรตอนนี้ฮะ
ผมขอแนะนำตัวเลยดีกว่า
ใช่
ผม ผู้กองกฤษดา และนี่คือท่านรอง
เอาละผมพลตำรวจเอกพยัคฆ์
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้จ่า นี่ก็จ่า
เหรอ
ใช่ เราปลอมตัวมาท่านทำความผิดไว้มากแล้ว
หมายความว่าตำรวจ
ทุกสิ่งทุกอย่างเราวางแผนไว้หมดแล้วผมเนี่ยปลอมตัวไปเป็นโจร ปล้นทั่วราชอาณาจักรเพื่อจะให้ท่านพยัคฆ์เนี่ยเห็นความดีของเราแล้วก็ดึงเข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วย
นี่ ปล่อยพ่อหนูไปเถอะนะคะท่านรอง
นี่ น้องสาว อย่าขัดขืน ยอมให้ไปจับซะโดยดี
เอากุญแจสิครับกุญแจ
กุญแจมือไม่ได้เอามา
แล้วจะเอามือทำอะไร
นี่ไงจับตัวไว้นี่ไง
อ๋อแล้วไปใจหายแวบ
ปล่อยพ่อหนูไปเถอะนะ
ไม่ได้หรอก
แต่ ฉันรู้ว่าเธอทำความดีเอาไว้ห้ามพ่อพ่อก็ไม่เชื่อ ไอ้เรื่องนั้นน่ะฉันไม่เอาความหรอกนะแต่ว่าพ่อเธอทำเวรทำกรรมไว้เยอะแล้ว
ใช่
ฆ่าตำรวจตายด้วย
ต้องไปชดใช้ในคุก
จ้า คุมตัวสองพ่อลูกนี่ไว้
โอ้ยผมไม่ไปไหนหรอกไม่ต้องคุมหรอก
นี่คนมีความผิดก็ต้องไปรับผิดนะและ ผมสบายแล้ว
นี่สบายยังไง
อ่ะ
อ๋อ
อย่าจับผมเลย
ไอ้เรื่องที่เราตกลงกันไว้
ที่ตกลงกันไว้เรื่องคดี
จะไม่เอาความเรื่องฆ่าไก่
ที่พาเขามาจับได้เนี่ยเขาก็จะไม่เอาเรื่องคดีไอ้ปาดคอไก่แอดคาราบาว
ไอ้เรื่องนั้นนะครับเราส่งเรื่องไปทางกรมตำรวจเรียบร้อยแล้วทางกรมบอกแล้วว่าจะไม่เอาเรื่องเอาราวกับท่านโกยีที่ฆ่าปาดคอไก่
เอาแล้ว
แต่ว่าอีกคดีหนึ่งครับก่อนที่ท่านจะปาดคอไก่อะ
จะบ้าเหรอ
เอาลูกฉันไปด้วยไหม
จับ
เอาต้องไปเคลียร์ที่โรงพักไปให้ปากคำ
เหรอ
ใช่
นี่สรุปว่าพ่อหนูต้องติดคุกเหรอคะ
ต้องติดกันหมดนี่แหละครับ
มันเป็นกรรมของพ่อลูกเอ้ย
เดี๋ยวฉันดูแลลูกให้
ฝากลูกด้วยนะฝากลูกด้วย
ไปเชิญตัวไปโรงพักเลยครับมาฮะมากันหมดเลยครับ
ไม่สั่งเสียกันก่อนนะ
ไม่สั่งแล้วไอ้งูเห่าน่ะมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปเล่าต่อในคุก
ใช่ทางนี้นะครับ
คนทำความผิด ก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายเฮ้ย จะดึงทำไมเนี่ยจะพูดเป็นหลักเนี่ย
เชิญครับโกครับ
เอาก็จะชวนกันไปเขาไปกันหมดเลยยังจะพูดบ้าอยู่
คนทำความผิดถึงแม้ว่าจะหนีไปไกลแสนไกลก็ไม่พ้นกฎหมายของบ้านเมืองมันกระทำความดีกันเขาไว้นะชาวโลก และความดีนั้นจะตอบสนอง